ພີ່ນ້ອງ ເອົາໝາກຫຸ່ງລົງໄປພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິມາຕຳໝາກຫຸ່ງໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ตำหมากหุ่งปิ้งไก่พี่น้องแซ่บๆโลดนี่นะ ขูดแล้วแหละพี่น้อง กำลังสิตำ มาเลยมาตำกันเนาะเฮากันเนาะไอ้หมักพริกลงไปพี่น้อง กระเทียมพี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้องเพื่อมันแหลกไวพี่น้อง เผ็ดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ตำเผ็ดๆแซ่บๆมื้อนี้ แหลกเลยพี่น้อง แล้วเราใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปจักหน่อยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ส้มๆหวานๆนัวๆพี่น้อง เครื่องปรุงลงไปอีกจักหน่อยพี่น้อง ของแซ่บพี่น้อง อืม หมักหุ่งพี่น้อง หมักเล่นลงไปพี่น้อง หมักนาวนี่พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้อง ปลาแดกข้นๆพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปอีกจักหน่อยพี่น้อง มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง พี่น้อง เอาหมากหุ่งลงไปพี่น้องบัดนี้ แซ่บๆเลยพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันพี่น้องบัดนี้กับน้ำ ปลาแดก เครื่องปรุงเฮา อืม อืมได้แล้วพี่น้องตำแล้วแล้ว กินได้เลยพี่น้อง แซ่บๆมีปิ้งไก่พร้อมพี่น้องนี่ปิ้งไก่ก็มาเลย มามาแล้วแล้ว ตำหมากหุ่งปิ้งไก่พี่น้อง อืมปิ้งก้นไก่พี่น้อง ผักนะ เขาบอกของบ่วง น้ำมัน อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดๆนัวๆส้มๆหวานๆนิดหน่อย ปิ้งก้นไก่พี่น้อง ยุบตำบักหุ่ง อืมแซ่บ อืมอืม ผักกาดขาวพี่น้อง นี่ลูกสาวอ่ะ มาอยากกินพี่น้องอยากกิน
มาดูอันเนี้ย
อืม
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องเด้อยองคือเอาพี่น้อง แซ่บแซ่บ ตำหงปิ้งไก่ แซ่บพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้หน่อยพี่น้อง เพื่อให้คลิปพี่น้อง แซ่บพี่น้อง
อันนี้
อืม ปิ้งก้นไก่พี่น้องยุบตำบักหุ่ง สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อสิเบิดแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยก็แล้วแต่เนาะ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ฝากติดตามด้วยพี่น้องในคลิปหน้า